สมาคมการค้าผู้ประกอบการธุรกิจ CraftBeer จัดงานสัปดาห์ CraftBeer ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ภายใต้แนวคิด Local Craft Local Spirit ทุกพื้นที่มีสปิริต ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เพื่อนำเสนอรูปแบบการท่องเที่ยวในสไตล์กินดื่ม แบบ cafe hopping ผ่านเรื่องราวของอาหารและเครื่องดื่มที่แตกต่างไปในแต่ละจังหวัด โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และเลขาธิการสมาคมการค้าผู้ประกอบการธุรกิจ CraftBeer ร่วมให้ข้อมูล พร้อมด้วยพันธมิตรหลักจากมูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์ และบริษัทไทยเบเวอเรจแคนจำกัด ให้เกียรติร่วมงานแถลงข่าว เตรียมพบกับเทศกาล Thailand Craft Beer Week สองพันยี่สิบสี่ Local Craft Local Spirit ทุกพื้นที่มีสปิริต ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะก็เอ่องานชื่อ Thailand Craft Beer Week สองพันยี่สิบสี่ นะคะก็ ก็เป็นงานที่เอ่อเราพยายามจะให้เป็นงานของทุกคนโดยการที่เราไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีใครเป็นเจ้าของงาน แต่ว่าทุกร้านเนี่ยสามารถจัดงานของตัวเองได้นะคะ แล้วก็เอ่อทางสมาคมเนี่ยก็จะเป็นคนกลางที่โปรโมทแพลตฟอร์ม ซึ่งแพลตฟอร์มเราก็คือเว็บไซต์ เว็บไซต์ก็จะบอกว่าในช่วง สิบ วัน สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เนี่ย คุณสามารถไปติดตามอีเวนต์ CraftBeer ที่ไหนได้บ้างทั่วประเทศนะคะ ก็จะมีทุกภาคทั่วประเทศเลย จากปีที่แล้วเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ส่วนปีนี้เป็นงานปีแรกที่จัดในนามสมาคมนะคะ ก็ได้รับการ support จากไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการภาคเอกชนรวมถึงภาครัฐค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการค่อนข้างตื่นเต้นที่จะมีงานตัวนี้นะคะ แล้วก็เรามีกิมมิคซึ่งทำร่วมกับทาง Aluminiumloop โดยการแจกกระป๋องอลูมิเนียมให้ทุกๆร้านด้วย เรียกว่าร้านจัดงานตัวเอง แล้วร้านก็มีของที่ระลึกไปให้ลูกค้าที่ที่เอ่อจะมาจอยงานของร้านด้วย ก็ร้านก็ให้ความสนใจเยอะมากค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกสนานคึกคักมาก ปีนี้นะคะ เป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ออกแบบพิเศษเป็นลาย Thailand Craft Beer Week สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Limited Edition เฉพาะงานนี้เท่านั้น ซึ่งเอ่อกระป๋องนี้จะเป็นกระป๋องที่สามารถรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางสมาคมกับทาง Aluminiumloop ได้ co กันโดยการส่งกระป๋องไปพร้อมกล่อง แล้วทางร้านสามารถเอากระป๋องใส่กล่องส่งกลับมารีไซเคิลได้เลย โดยที่เราก็มีที่ยงที่อยู่อะไรไว้ให้เขาสามารถส่งกลับได้ค่ะ ก็เรียกว่าให้ครบ loop ชื่อแคมเปญว่าคืนจบครบ loop คืนกระป๋องกลับมาเข้า loop รีไซเคิลแบรนด์ CraftBeer ในไทยเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นของไทยเลยเนี่ยมีเป็นร้อยสองร้อยแบรนด์ แล้วจริงๆก็เราก็มี importer มีผู้นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะโหยเบียร์จากต่างประเทศนี่จากทั่วโลกเป็นพัน เอส เค ยู นะคะ ซึ่งผู้นำเข้าทุก ทุกเจ้านะคะก็ยินดีที่จะมาจอยสิ่งนี้ โดยการที่เรียกว่าชวนร้านค้ามาจัดกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็นำเสนอสินค้าพิเศษไปทางนั้นค่ะ ผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นโรงเบียร์ทั่วประเทศนะคะ มีอยู่ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ กับ สามสิบ โรงนะคะ ก็กำลังจะทำเครื่องดื่มตัวพิเศษ จากวัตถุดิบใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบท้องถิ่น แล้วก็วัตถุดิบที่นำเข้าจากต่างประเทศ ก็ยินดีที่จะมาทำ product ใหม่ๆ แล้วก็มานำเสนอกันในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น CraftBeer ไทยปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า โตกว่าปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ได้โตมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเศรษฐกิจประเทศเราตอนนี้มันค่อนข้าง slow เนาะ CraftBeer เป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่าใครๆก็มองว่าเป็นของฟุ่มเฟือย ถ้าเกิดมีปัญหาคราฟต์ดื่มก็จะไปเป็นคนแรก อันนี้ก็เลยเป็นเป็นเหตุผลที่ทำไมทางสมาคมพยายามจะทำกิจกรรม เพื่อ ช่วยเหลือผู้ประกอบการ CraftBeer ตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งคิดว่ากิจกรรมนี้ก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการทั้งร้านค้าทั้งผู้ผลิต รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ก็เรียกว่าได้ประโยชน์ แล้วก็คึกคืนขึ้นจากจากตลอดปีที่ค่อนข้างเงียบมาค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะ มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เรียกว่าเป็นการ kick off kick off ก่อน high season นะคะ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็ร่วมมือกับภาคภาคธุรกิจแล้วก็สื่อหลายท่านที่ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง ไฮไลท์จะเป็นอะไร แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเรียกว่าสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นการดื่มและขายอย่างรับผิดชอบ รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านกระเป๋า Aluminiumloop ด้วยค่ะ ก็เรียกว่าช่วยกันสร้างความคึกคักแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ เป็นปีปีแรกที่สมาคมจัดเองนะคะ ก็ เรา เราเห็นว่ามีคนสนใจเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็คาดหวังให้ทุกๆร้านนะคะ อย่างน้อยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วประเทศนะคะ เข้ามาจอย เข้ามาจอยหมายความว่าเข้ามานำเสนอของดีของตัวเองผ่านแพลตฟอร์มนี้ค่ะ แล้วก็คาดว่าคาดหวังให้ภาครัฐเห็น เห็นความ เอ่อเห็นพลังของชาว CraftBeer เพื่อที่ว่าปีหน้าเนี่ยจะได้เห็นอะไรใหม่ๆขึ้น กฎหมายก็กำลังจะผ่านหลายตัวเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ support รายย่อย เรื่องของการสื่อสารที่อาจจะทำได้มากขึ้น แล้วเรื่องของเศรษฐกิจรายย่อยที่กำลังจะผลักดันผ่านอีเวนต์นี้ ก็ หวังว่าอีเวนต์นี้ทำให้ปีหน้ามันเป็นปีหน้าที่แข็งแรงของชาว CraftBeer ระยะระยะเวลาจัดงานนะคะ ก็ระยะเวลาจัดงานจะเป็นระยะเวลาตลอด สิบ วัน สิบแปด ตุลาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ก็เรียกว่าเป็นศุกร์ถึงอาทิตย์ ซึ่งเป็น week หลังออกพรรษาพอดี ก็ไม่ได้อยากจะชวนให้ใครมาดื่ม แต่อยากจะบอกว่าเป็นช่วงที่กำลังคึกคักต้อนรับหน้า high ก็ สิบ วันนี้กิจกรรมจะเกิดกันขึ้นทั่วประเทศ ประเทศไหน เออภาคไหน จังหวัดไหนมีอะไรบ้างก็ติดตามได้ใน thailandcraftbeerweek dot com ค่ะ ใช่ก็คืออ่า ในกระป๋องอลูมิเนียมที่เราส่งมาให้ที่ร้านเนี่ยเราจะมีแผ่นพับของทางมูลนิธิแก้ปัญหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แนบไปด้วยนะคะแล้วก็ในสื่อประชาสัมพันธ์ของเราทุกสื่อเนี่ยก็จะพูดเรื่องของการดื่มอย่างรับผิดชอบขายอย่างรับผิดชอบด้วยคือทางเรามองว่า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราต้องช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ ไม่เป็นปัญหาของสังคมแม้เราจะเสียภาษีเยอะมากแล้วแต่เราก็ยังมีหน้าที่ในการรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องอยู่ดีจริงๆสมาคมก็เราทำเรื่องการพัฒนาความรู้รณรงค์เรื่องความรับผิดชอบแล้วก็พยายามสร้างความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนในการส่งเสริมผู้ประกอบการด้วยค่ะ